สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่บ้านลุมพุกพัฒนาหมู่ สิบเอ็ด ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัด sisaket นะครับพาทุกท่านมาดูบรรยากาศของการดำนานะครับพี่น้องครับ อืม อันนี้ดำมาแต่เช้าเลยบ่ครับเนี่ย โอ้กาว่ามือนี้แล้วบ่ครับมือนี้ แล้วเลยบ่แล้วฮอดมองใดแล้วเนี่ย โอ้ใส่ละก้าเพิ่นมีพร้อมแล้วบ่ครับก้า ก้าพร้อมแล้วเนาะครับเนาะ เป็นจังไดครับมวนบ่ครับดำหน้าคนหลายๆจังซี่ มวนบ่เอาขันมวนขันมวนก็ขอเสียงนะครับ <laughs> อ่านี่แหละครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้ Sisaket Channel นะครับ พาทุกท่านมาดูบรรยากาศดำนานะครับของการดำนาการทำนาของชาวนานะครับของเกษตรกรบ้านลุมพุกพัฒนาหมู่สิบเอ็ดตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัด sisaket นะครับซึ่งบรรยากาศ โอ้คือคักหลายครับพี่น้องครับนี่ครับอือหือบรรยากาศเพิ่นนี่คือคักแห้งครับ โอ้หลังสู่ฟ้านาสู่ดินเลยบ่ครับนี่แต่ว่ากระมวลเนาะครับเนาะบรรยากาศแนวนี้เนาะ คนหลายๆแนวนี่บ่เมื่อยเนาะครับเนาะ ฮ้อนบ่ครับ โอ้ยบ่ฮ้อนลมพัดเย็นสบายเนาะ มื้อนี้เพิ่นว่าลมพัดเย็นสบายบ่ฮ้อนนะครับพี่น้อง โอ้นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศสุดยอดมากนะครับเป็นวิถีอีสานนะครับคุณผู้ชม โอ้จะอ่ะแปลให้ผมฟังน้ำเนเด้อจักอหย่างเนาะ <laughs> เป็นวิถีอีสานวิถีชาวบ้านนะครับคุณผู้ชมในการทำนานะครับเป็นฤดูการทำนานี่คือการ การดำนานะครับ โอ้ฟังเพิ่นเด้อครับบาเนี่ย ฟังเอาเด้อครับพี่น้องเอ้ยบาเนี่ย อ่าชาวบ้านชาวบ้านลุมพุกพัฒนานี่เป็นเป็นเผ่าเขมรหมดเลยบ่ครับเนี่ยโอ้ โอ้ร่วมกันทั้งลาวทั้งเขมรทั้งซวยก็มีบ่ครับ โอ้ร่วมกันเลยเนาะครับเนาะ เออมีมีหลายเผ่าพันธุ์นะครับพี่น้องบ้าน เออนี่พี่น้องครับนี่บ้านลุมพุกพัฒนาหมู่สิบเอ็ดตำบลโคกตาล อำเภอภูสิงห์จังหวัด sisaket โอ้บรรยากาศการดำหน้านี่คือคักแห้งนะครับพี่น้องครับ อ่ามวลมวลครับผู้ใดบ่เคยเห็นนี่มาเบิ่งเด้อพี่น้องบ้านนี่ อือหือบรรยากาศ โอ้บรรยากาศสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศของชาวบ้าน เป็นวิถีอีสานวิถีชาวบ้านที่จังหวัด sisaket นะครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่บ้านลุมพุกพัฒนาตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัด sisaket นะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ